สวัสดีครับ พี่น้องบ้านนอกคอกควายครับมื้อนี้ผมสัญญากระสังนะครับ แอดมินเพจบ้านนอกคอกควายนะครับพาพี่น้องมา จัดกิจกรรมนะครับ มาดูการทำกิจกรรม โคกหนองนาสันติวิธีโมเดล
สันติศึกษาโมเดล
สันติศึกษาโมเดลไม่ใช่สันติวิธี เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศของโคกหนองนาของพระอาจารย์หันษา เท้าความก่อนนิดนึงครับ พระอาจารย์หันษาเป็น พระอาจารย์นะครับ สอนอยู่ที่มจรวังน้อยนะครับ มหาวิทยาลัยจุฬา มหาราชวิทยาลัยนะครับ ที่มจรวังน้อย อันนี้คือพื้นที่นะครับที่ พระอาจารย์หันษาได้มาปรับพื้นที่นะครับ จากพื้นที่นาว่างเปล่านะครับ เป็นโคกหนองนาโมเดล ให้ดูบรรยากาศนี่คือโคกหนองนาโมเดล สันติศึกษาของพระอาจารย์หันษานะครับ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ ไม่แน่ใจว่าหมู่ไหนตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านกระโพน้อยนะครับตำบลตูม อำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือแปลงที่ กำลังริเริ่มได้ไม่นานนะครับ ภาพเบื้องหน้าก็คือหนองพื้นที่หนองก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ มีตะพักนะครับ ดูนะฮะน้ำที่ขุดจนถึงสะดือน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นน้ำใสๆแล้วก็ มีเป็นสามตะพักตะพักที่หนึ่งตะพักที่สองตะพักที่สาม ถามว่าทำไมถึงทำเป็นตะพักสามชั้นอย่างนี้ ก็ตามแนวคิดโคกหนองนาโมเดลก็คือ ตะพักจะช่วยในเรื่องของการ วางระดับพื้นที่เป็นชั้นๆ นะครับลดหลั่นลงไปป้องกันการ พังทลายของหน้าดินอันนี้คือพื้นที่หนอง นี่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้คือคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ทำหน้าที่เรื่องการกระจายน้ำให้ทั่วบริเวณแปลง นะครับส่งน้ำไปณขณะนี้ คลองไส้ไก่จะยังไม่มี ยังไม่มีน้ำก็เป็น ตามแนวคิดโคกหนองนาโมเดล ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการเก็บกักน้ำ นะครับเก็บกักน้ำหลังจากฤดูฝนนะครับปริมาตรน้ำฝนแต่ละปีก็จะกระจายน้ำให้มีความชุ่มชื้นทั่วอาณาบริเวณ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นหนอง หนองอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหมฮะ นะครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมครับ นี่คือบรรยากาศ การทำงานวันนี้เรามาปฏิบัติบูชาเนื่องในวันมาฆบูชา ที่แปลงโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลของพระอาจารย์หันษานี่คือบรรยากาศ เพื่อนๆนะครับที่ ที่มาทำงานร่วมกัน นะครับก็มีหลายฝ่ายที่มาให้ความร่วมไม้ร่วมมือ นะครับเป็นภาพบรรยากาศ
ท่านพระเจ้า
การปลูกต้นไม้เป็นปฏิบัติปฏิบัติบูชาในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดี๋ยวผมจะ ไปพูดคุยกับแอดมินบ้านนอกคอกควายท่านหนึ่งครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนุกุลกิจครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สันติศึกษาโคกหนองนาโมเดล
ครับผม
นะครับ ของ พระอาจารย์หันษานะครับ
ทำอะไรบ้างครับวันนี้
นี่เป็นกิจกรรม ปลูกต้นไม้รักษาโรคครับ
ยังไงครับแนวคิดยังไงฮะ
ปลูกต้นไม้รักษาโรคตามแนวคิดของหลวงพ่อหันษาก็คือ ปลูกเพื่อดูแลดิน
ครับผม
ปลูกเพื่อสร้างความร่มเย็นให้กับพื้นที่นะครับวันนี้ก็เลยมี พี่น้องเครือข่ายเรามา ช่วยในการปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ
ครับผม
มีทั้งเด็กมีทั้ง พระภิกษุสงฆ์มีทั้ง อะไรหลายส่วนมาช่วยกันนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการขุดหลุมอยู่ครับ
เห็นพื้นที่โคกหนองนาสันติศึกษาแล้วรู้สึกยังไงครับ
ถือว่าเป็น เป็นพื้นที่ที่ แปลกใหม่สำหรับพื้นที่แถวนี้ครับเพราะว่า พื้นที่แถวนี้จะเป็นทุ่งนาโล่งๆ เป็นทุ่งนาโล่งๆก็คือ หนึ่งปีทำทำนาครั้งเดียวครับแต่ว่าหลวงพ่อหันษาก็มา
ครับ
ปฏิวัติแนวคิดใหม่ครับเรื่องของการทำโคกหนองนาโมเดล
โอเคขอบคุณครับวันนี้มีความสุขนะครับ
นะครับ โอ้สนุกมากครับ
กับการปฏิบัติบูชา
อย่างมวนเลยพี่น้องมวนมวนหลาย
สวัสดีครับคุณเดชาครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับกิจกรรมวันนี้
ก็ดีครับดี ออกกำลังได้ออกกำลังกายนานๆได้ทำที
ไปเข้าหลักสูตรโคกหนองนามาผ่านแล้วเอ่อรู้สึกยังไงชอบไหมครับ
ได้แล้ว ก็ชอบอยู่นะ
ชอบนะ อ่าก็มาทำหน้าที่ขุดดินเป็นปฏิบัติบูชาในวันมาฆะ เห็นโคกหนองนาสำเร็จแบบนี้ของอาจารย์หันษาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จะนำไปปฏิบัติที่
ที่สวนตัวเอง
สวนของเราบ้าง มีมีมี
ชื่อชื่อสวนอะไรครับ
มีชื่อหรือยังครับ กำลังกำลังคิดอยู่
กำลังคิด <laughs> อ่าอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีพี่ประจบครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มายังไงครับวันนี้
อ๋อวันนี้เป็นเอามือสามัคคีเป็นการแลกเอาแรงแลกใจของกลุ่ม ของลุงหมวดวิชัยครับ
อ๋อ
ทีมงานเขาประสานมา
ทีมงาน สถานที่ตรงนี้คือ
สถานที่คือของพระอาจารย์หันษาเป็นเจ้าวาดวัด ท่าคอยนาง
ครับผม
แล้วก็มาทำกิจกรรม โคกหนองนาสันติศึกษา
ชอบไหมเห็นโคกหนองนาแล้ว
โมเดล ก็อันนี้เป็นแนวคิดที่เขามีแผนมีการวางระเบียบมีการทำตาม step ของโคกหนองนาทุกอย่าง
อืม
ก่อนนี้เป็นกระบวนการที่เขาถ่ายทอดให้บุคคลรุ่นหลังได้เห็นนะนักเรียน
อืมอืม
มาศึกษาดูงานส่วนนี้ผมโชคดีมากที่มีพัฒนาการที่ว่าอยู่ในโคกหนองนามาเป็นผู้ถ่ายทำด้วย
โอ
ผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษที่มาเน้นประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
้ ขอบคุณพี่ประจบครับ
ครับครับครับ
ที่บ้านพี่ทำหรือยัง
ผมเดินเครื่องตามแต่ใช้บริบทของตัวเอง
อ่า โอ้ปรับตามความเหมาะสมของพื้นที่ตัวเองตามภูมิสังคม
ครับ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 คือ ครับแต่ยังไม่ได้เน้นของทางราชการ
โอ้พึ่งตัวเองก่อน
พึ่งตัวเองก่อนครับ
ดีที่สุด
ครับแต่ก็ทำให้ได้ทำให้ได้
พี่ประจบ พี่ประจบเห็นน้ำแล้วรู้สึกไงฮะเห็นน้ำแล้วโอ้โห
น้ำนี้เขาเจาะได้ถือว่าน้ำออกระบบระบบนี้ก็โอเคผ่านครับ
เนาะสวยงามนะฮะ
ครับสวยๆครับ
เจาะสิบเมตร
ขณะนี้คุณนุกคุณกิตวีชาและคุณปีตินะฮะสวนศูนย์สมใจลงไปทำอะไรครับ
ไปชิมครับลงไปชิม
มาชิมน้ำ
เอาไหนดูตามไปดู
ว่ามัน
ตามไปดูน้ำสวัสดีพี่ธนากรพรหมลิครับ
โอ้ว่ามันสิกินได้คือเพิ่นว่าอีหลีบ่
อ้าว เพจบ้านนอกคอกควายเราชอบพิสูจน์อยู่แล้วครับอ่าตามไปดูครับพิสูจน์หน่อย
โอ้โหน้ำสวยมากครับใสใสใสจริงๆครับ
สองพี่น้องจากสวนศูนย์เซมไซกำลังจะพิสูจน์
ฮะ
อ่ะเอาไงฮะจะดื่มเลยใช่ไหม
เราไป เราไปเงี้ยมเราไป
ไอ้บอก
โอ้ทางนี้ไม่ได้
สวัสดีเพื่อนๆทั้งห้าท่านนะครับที่นำโอ้ตอนนี้ผู้จัดการสวนศูนย์เซมไซลองแล้วรสชาติเป็นไง
คือว่า โอ้มันน่าจะเป็นน้ำที่ ผ่าน
เป็นไงฮะรสชาติคุณครูเพิ่ม
เดี๋ยวชิมก่อนครับ โอ้ โอเคครับหวาน หอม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 รากไม้ครับ
อืม หอมรากไม้เอาละครับ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศรอบๆการจัดงานของพระอาจารย์หันษานะครับ
เห็นไหมละมั้งเนี่ย
ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ถ้ามีโอกาสคงได้พูดคุยกับท่านพระอาจารย์หันษา นะครับเป็นบุคคลต้นเรื่องที่คิด ที่จะทำโคกหนองนาในพื้นที่อำเภอ ปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับภาพด้านหน้านะครับเป็นการวาง วางแผนผังนะครับการจัดการ โดยเฉพาะการปลูกไผ่ไผ่นี้เราเรียกว่า ไผ่ซางหม่นนะครับเราก็คิดภาพตามว่า ในอนาคตถ้าไผ่ซางหม่นเกิด เติบโตเต็มพื้นที่พื้นที่ตรงนี้ก็คงจะ เป็นพื้นที่ที่ เยี่ยมมาก สำหรับการเรียนรู้ของพวกเราชาว อำเภอปรางกูนะฮะนี่คือบรรยากาศการทำงาน
แล้วก็ปล่อยน้ำมันแห้งลงมา
สวัสดีครับอาจารย์เปิ้ล เป็นยังไงครับไม่จะได้มือนี่
โอ้มาซอยเพิ่นนี่ได้อาจารย์เลย
เออ
ใหญ่ที่สุดในศรีเกียรติเนาะ
ใหญ่ที่สุดมาเตรียมงานโดนบันไดแล้วครับ
เตรียมมานี่อาทิตย์หนึงครับผม
อืม
พอดีทางไอ้ ร่องตา
ครับผม
ปางกูมาซอยน้ำ
โอ้ดีครับรองต้าครับจำไม่ได้เลยไม่ไม่เปิดหน้า
เปิดหน้าเนาะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มามาร่วม
ครับผม ครับเป็นบรรยากาศนะฮะบ้านนอกคอกควายถ่ายทอด ถ่ายทอดเรื่องราวให้เพื่อนๆ ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของคนทุกรุ่นนะครับ เรียกว่าการ ปฏิบัติบูชาในวันมาฆบูชา อ้าวตอนนี้ดูเครื่องทุ่นแรงกันหน่อย ครับ ก็เห็นลูกๆนักเรียนนะครับร่วมไม้ร่วมมือการ ปลูกต้นไม้นะครับลูกๆรอดอ นะครับนี่คือ พื้นที่นะครับของพระอาจารย์หันษา เดี๋ยวผมจะ ไป พบกับพระอาจารย์หันษาไปพูดไปคุยกับท่านนะครับให้ดูบรรยากาศ โดยรวมไปก่อนนะครับ ดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เพจบ้านนอกคอกควายครับอาจารย์มายังไงครับวันนี้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งฮะ
อ๋อเป็นนิสิตปริญญาเอกจาก
โอ้
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ
แนวคิดวันนี้อาจารย์มาร่วมภายใต้แนวคิดไหนบ้างครับอาจารย์
ครับ ก็วันนี้วันมาฆบูชานะครับ เราก็จะมาพัฒนาแหล่งโคกหนองนาสันติโมเดลเนี่ยครับ ให้สมบูรณ์ให้เสร็จครับอย่างน้อยวันนี้อย่างน้อยก็ได้ปลูกไผ่และปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับซึ่งเป็นสัญ้ลักษณ์
ครับผม ครับ ครับผม โอ ครับ
ครับของวันมาฆบูชาครับ
อาจารย์เป็นคนที่ไหนฮะ
เป็นคนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพมาเจอบรรยากาศแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงฮะอาจารย์
อ๋อครับ ได้ใกล้กับธรรมชาติ ได้เห็นธรรมชาติแล้วปลื้มครับครับผม
คิดว่าแนวทางโคกหนองนาจะเป็นทางเลือกทางรอดให้สังคมได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ เพราะว่าผมว่าเอ่อทุกคนถ้ามีลักษณะอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ย เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวของที่เรามีกินมีใช้อยู่ด้วยตนตัวเองได้ แล้วก็สามารถแบ่งปันให้ได้อีกนะฮะให้ชาวบ้านให้พรรคพวกได้ครับ
อาจารย์มากี่วันครับรอบนี้
เอ่อมาห้าวันครับครับผม
มาห้าวันวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่เอ่อที่สามแล้วครับ
วันที่สาม
ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะมีความหวังอาจารย์ดูไปฝั่งนู้นเป็นท้องทุ่งแล้งๆนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ ปกติแถวนี้ก็เป็นท้องนา
เดี๋ยวให้แพลนแพลนภาพให้ดูโอ้โหครับ
ครับ ปกติคือแถวนี้คือท้องนาฮะแล้วก็ปีหนึ่งก็ทำนาได้ครั้งเดียวนะครับ
ท้องนา ครับ
ครับ ถ้าเกิดเรามาทำลักษณะนี้นะมีน้ำเพื่อสามารถพัฒนาพื้นที่เนี่ย
อืม ครับ
จากจากพระเอ่อเอ่อแนวความคิดของพระอาจารย์ดรมหามันษานะครับ
ครับผม
ท่านก็จะให้แหล่งน้ำเนี่ยมีน้ำตลอดทั้งปี แล้วก็ข้างเคียงเนี่ยสามารถดูดน้ำไปใช้ได้ด้วย
อ๋อเป็นการบริหารจัดการน้ำ
ครับ ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ครับผม
ก็ถือว่าน่าจะเป็นทางเลือกให้สังคมได้
ใช่ครับครับผม
ครับผมขอบคุณอาจารย์นะฮะเพจบ้านนอกคอกควายขอบคุณอาจารย์นะฮะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็เป็นบรรยากาศไป พูดคุย เล่าเรื่องนะครับเดี๋ยวผมพยายาม หาอาจารย์หันษาอยู่นะครับ ครับ ดีครับพี่นาวินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สุดยอดสุดยอด
เพจบ้านนอกคอกควายสวัสดีครับเป็นยังไงครับวันนี้พี่
โอ้สุดยอดเลยวันนี้มาช่วยกันปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ
โอ้
วัน วัน
วันมาฆบูชาอืมพี่นาวินมาตรงนี้บ่อยไหม
มาฆบูชาโอเคครับ มาบ่อยครับมา ตลอดเลยครับมาช่วยงานโอ้สุดยอดเลยก็จะเอาไปประยุกต์ใช้อยู่
ชอบไหมครับแนวคิดแบบนี้ อืม
เอาจากประยุกต์ใช้เล็กๆหนึ่งไร่สามไร่ หกไร่ก่อน
อ๋อ เอาเอาขอบคุณครับพี่นาวินครับ
ทำแบบธรรมชาติ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวผมไปหา ท่านพระอาจารย์หันษาก่อนนะฮะเจ้าของงานนะครับ
ต้นไม้ได้เต็มที่เลย ไม่คะนาไม่เล็ก เนี่ยผมกล่าวว่าอย่างนั้น แล้วก็ เลี้ยงมันทุกอย่างที่ขวางหน้าอ้าวพ่อออก
นมัสการพระอาจารย์ครับผมเพจบ้านนอกคอกควายครับอาจารย์
อืมอ่า นอกข้อควายบอกอนุโมทนาโอ้
กำลังไลฟ์สดพระอาจารย์ครับวันนี้งานวันนี้มีแนวคิดยังไงบ้างครับพระอาจารย์
วันนี้ดีมากเลยเป็นการปลูกป่าในใจคน เอาคนมาปลูกป่าที่นี่เนาะเพราะว่าพอหมวดวิชัยอ่ะ สุริยุทธ์ท่านวางแนวทางเอาไว้เพื่อสวนหน้าป่าคณาทองคำ
ครับ
ท่านก็ปลูกต้นตาลปลูกนู่นปลูกนี่ตัวนี้ก็ปลูกจนไม่รู้จะปลูกยังไงแล้วสุขภาพท่านไม่ค่อยสบายด้วย
ครับผม
นะพี่อ้อเองลูกสาวบ้างพวกเราก็พากันช่วยกันทั้งทีมงานอีสานบ้านแตกแล้วก็เพื่อสวนหน้าป่าคณาทองคำ
ครับผม
ก็มาทำโคกหนองนาด้วยกันเนาะ
ครับ
ขยายแนวคิดของพ่อหมวดวิชัย ให้อำเภอปรางกู่ของเราได้มีต้นไม้ได้มีความร่มเย็น
ครับพระอาจารย์
อันนี้ก็ต้องการให้ญาติโยมชาวอำเภอปรางกู่ได้มีโคกหนองนาแบบเต็มยศ
ครับ
เพื่อที่จะได้เป็นที่ศึกษาดูงาน
ครับ
นะมีนาสิบไร่ก็สละสักสองสามไร่เพื่อทำโคกหนองนาจะได้
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อปลาซื้ออะไรเขากินนะ
พระอาจารย์ใช้เอ่อชื่อพื้นที่ตรงนี้ว่ายังไงฮะ
ตรงนี้คือโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล
อืม ครับ
นะเพราะว่าอาจารย์ต้องการให้สันติภาพลงดินสันติภาพกินได้
ครับ
ที่ผ่านมาสันติภาพมันลอยไปลอยมาไง
ยังไม่ อยู่ในชีวิตจริง
มันไม่อยู่ในอยู่ในวิถีชีวิต มันต้องลงสู่วิถีชีวิตมันอยู่ในดินอยู่ในน้ำอยู่ในป่า
<laughs> เออ ครับ ครับผม
อยู่ในอากาศนี่แหละนะ
อาจารย์ครับคอนเซปต์งานวันนี้เห็นว่าสอดคล้องกับวันมาฆบูชาอาจารย์มีคอนเซปต์ยังไงฮะ
วันนี้วันมาฆบูชาวันนี้เพราะว่ามาฆบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้าเองอ่ะท่านแสดงโอวาทปาติโมกข์นะอยู่ที่เวฬุวนารามคือป่าไผ่ วันนี้อาตมาก็เลยปลูกป่าไผ่เนี่ยบวกกับต้นไม้ด้วยกัน
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต้น
ครับอาจารย์
อืมถึงแน่นอนละวันนี้นะ
ทำไมถึงเลือกป่าไผ่ฮะไผ่ไผ่สายพันธุ์อะไรที่อาจารย์เลือกมาปลูกวันนี้
อ่าไผ่เหตุผลที่เป็นไผ่เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงโอวาทปาติโมกข์ที่เวฬุวนารามเป็นป่าไผ่
โอ้ ครับ
ที่พระเจ้าพิมพิสารท่านถวายเอาไว้เป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนา
ครับ
ในพรรษาที่สอง ป่าไอ้ไผ่ที่มาปลูกคือไผ่ซางมอน
อ่าทำไมอาจารย์เลือกซางหม่นไม่เลือกชนิดอื่น
ซางมอนโอ้ยมีไผ่กิมซุงก็มี
ครับผม
กิมซุงก็มีกิมซุงกินหน่อแต่ว่าซางหม่นเนี่ยเขาจะเป็นไผ่ที่ตรงมาก
ครับ
เพราะอาตมาไปดูไผ่ที่ประเทศอินเดียเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับซางหม่นไง
ครับอาจารย์
อ่าก็เลยคิดว่าซางหม่นตรง
โอ้
สูงและเป็นร่มได้ดีด้วย
ครับอาจารย์
และสามารถตัดเอาไปทำแคร่ทำนู่นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ
อืม
ทำวัดทำวาได้อย่างดีเลย
ครับผม เป้าหมายในอนาคตที่พระอาจารย์อยากให้เกิดภาพศูนย์เรียนรู้อาจารย์คิดว่าจะเกิดได้ภายในเวลาระยะแบบไหนบ้างฮะอาจารย์
อาตมาวางไว้ห้าปีนะ
ห้าปีจะบรรลุนะอาจารย์ฮะ
กว่ากว่าต้นไม้คือเฟสที่หนึ่งเนี่ย
ครับผม
ดูแลปลูกเสร็จแล้วต้องดูแลเขาดีๆ
ครับ
ไม่ใช่ปลูกทิ้งๆขว้างๆแบบบุฟเฟ่หากินเองนะ
<laughs>
อาตมาก็กล่าวว่าจะให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้ชาวบ้านมาช่วยกันดูแล้วก็ห้าปีเนี่ยได้แน่ๆเลยได้ได้ได้เงาได้ร่มแน่นอน
ครับผม
นะอันเนี้ยแล้วก็หลังจากนั้น คือก่อนถึงห้าปีมันก็สามารถปลูกพืชกินได้ไง
ครับอาจารย์
นะมาไม้ป่าป่าเนี่ยสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะสูงกลางเตี้ยใช่ไหมและตอนนี้เราก็ปลูกที่มันเลี่ยดินที่มันกินได้ก่อนพวกผักพวกอะไร
ครับ ครับผม
ส่วนระยะยาวก็ว่ากันอีกที่ไม้เศรษฐกิจนะ
ครับ ครับ อืม ครับ ขอบพระคุณพระอาจารย์ครับขออนุญาตไปเก็บบรรยากาศภาพรวมในงานก่อนครับ
ขอบคุณมากครับท่านพัฒนาการอำเภอ สาธุอนุโมทนา
ครับ
เจ้าบักเนี้ย
เจ้าใบ ครับบรรยากาศโคกหนองนาสันติวิธีนะครับ วันนี้เพจ บ้านนอกคอกควายก็พา ชมกิจกรรมตลอดจนคุยกับท่านพระอาจารย์หันษาเจ้าของแนวคิดโคกหนองนาสันติวิธี นะครับนี่คือบรรยากาศที่ พี่น้องมาร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับ เนื่องในวันมาฆบูชาเราเรียกว่า ปฏิบัติบูชา ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบเอาละครับ เพจบ้านนอกคอกควายก็คงจะยุติการไลฟ์สดในเฟสที่หนึ่ง เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ